โอ้ชิ้นคุกกี้เขาเท่ากับแฮมเบอร์เกอร์บ้านเราเลยอะ ที่เขาเรียกว่า flat iron นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนเตารีดนะคะ แล้วมันก็ดูแบนๆ present เลย ภูมิใจเสนอ
ตำผลไม้ค่ะใส่กะปิน้ำปลา
และแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ฟรีของอเมริกาเนี่ยก็คือการตรวจโควิดฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Antigen Test อีกหนึ่งที่นะคะที่มานิวยอร์กแล้วจะต้องมาถึงให้ได้เลยก็คือ Central Park นะคะ มาสัมผัสบรรยากาศดีๆนะคะ Central Park เป็น park ที่ใหญ่มากใจกลางกรุงแมนฮัตตันนะคะ หลายๆคนก็คงเคยเห็นจากในหนังต่างๆนะแบบว่ามีฉากในนี้เยอะมาก แล้วก็มีหนังไทยนะคะ ประมาณแบบ สิบห้า ปีที่แล้วได้มั้งชื่อเรื่องว่ากุมภาพันธ์นะคะ ที่คุณชาคริตเล่นก็มาถ่ายที่นี่เลยก็เลยแบบรู้จัก Central Park ตั้งแต่ตอนนั้นเลยเดียก็ช่วงนี้จะเป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือ autumn นะคะเรื่องเนี้ยต้นไม้ก็จะสีสวยมาก เฮงเฮงปังปัง นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่เขายืนถ่ายรูปใต้สะพานนี้สวยงามมากนะคะ วันนี้ซาร่าตั้งใจแต่งตัวมาให้เข้ากับฤดูใบไม้ร่วงไหมคะ เหมือนสีใบไม้เลย <laughs> สีเดียวกับใบไม้เลย นี่นะคะเราก็ขึ้นมาตรงสะพานแล้วก็จะเป็นมุมแบบนี้เดี๋ยวให้ดู สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ นี่นะตรงสะพาน เซร่าสวัสดีค่ะ วันนี้เพื่อนแต่งหน้าแล้ว
แต่งหน้าเป็นผู้เป็นคนแล้วค่ะ ตื่นแล้ว
ชิลสุดๆนะคะ เมื่อกี้คือเดินผ่านคุกกี้ข้างนอกเซ็นทรัลพาร์คนะ ชื่อร้านเลอแวงนะคะ อร่อยมาก เป็นแบบว่ากรอบนอกนุ่มในแล้วก็ไม่หวานเกินไปนะโอ้ชิ้นคุกกี้เขาเท่ากับแฮมเบอร์เกอร์บ้านเราเลยอ่ะ อืม ได้เลย ได้ยินเสียงเคี้ยวอ่ะ กรอบนอกนุ่มในสุดๆเลย แล้วนะคะเราก็มาถึงบริเวณใจกลางเซ็นทรัลพาร์คที่เป็นจุดถ่ายรูปที่สวยงามที่สุด นี่นะคะเดี๋ยวข้ามมาบรุกลินเพื่อมองกลับไปดูวิวแม่น้ำเราก็จะเห็นแมนฮัตตันนะคะทั้งหมด ตรงนี้เรียกว่าสะพาน Williamsburg Bridge นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Domino Park ค่ะ อยู่ฝั่งบรุกลินใครเบื่อเบื่อแมนฮัตตันหรืออยากดูวิวแมนฮัตตันนะเราข้ามมาฝั่งนี้ได้นั่ง subway มา Hudson River ที่มีการครั้งหนึ่งนะคะ ใครเคยดูกัปตันซอลลี่บ้างหนังที่เขาเอาเครื่องบินมาลงตรงนี้นะคะ สายเครื่องบินเนี่ย คนที่ทำงาน aviation เนี่ยอาจจะต้องรู้อยู่แล้วว่าแบบเขานำเครื่องบินมา ditching ลงที่น้ำแม่น้ำนี้เลย เพราะว่าเครื่องบินพังนกเข้าไปที่ตัวไอเครื่องบินอะตัว engine เครื่องบินใบพัด
ใบพัด
ก็นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ sunset พอดี sunset พอดีมา นี่นะคะ ชิลมากเลย จุดเช็คอินถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือตึก Flatiron ค่ะ ที่เขาเรียกว่า Flatiron นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเหมือนแบบ มันเหมือนเตารีดนะคะ แล้วมันก็ดูแบนๆนี่ตึกนี้แต่ว่าตอนนี้ข้างหน้าเนี่ยเขาแบบซ่อมอยู่ก็มีการก่อสร้างเพิ่มเติมก็เลยแบบอาจจะถ่ายมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคอยู่นะ ถ้ามองไกลๆ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูเป็นตัวอย่างว่านี่คือรูปของทั้งหมดนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แขนสั้นไงตัวเตี้ยไงก็เลยเห็นแค่นี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ Empire State นะคะ วันนี้อากาศดีมาก New Yorker เขาก็จะมานั่งตากแดดกันนี่ ชอบแดดฝรั่งอาบแดดนะคะ ตอนนี้นะคะเดียก็อยู่ที่ The Oculus ค่ะ ข้างหลังนี้นะคะเรียกว่า The Oculus นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ในห้าง Westfield นะคะ เป็น shopping mall ที่อยู่ใกล้กับบริเวณ One World Trade นะคะ ก็คือเดี๋ยวเดียจะพาออกไปดูตรง World Trade นะคะ ว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นตึกคู่ที่ ล่มลงมาทั้งหมดใช่ไหมคะ แล้วตอนเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง มันก็จะกลายเป็นสถานที่รำลึกนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า Memorial นะคะสำหรับผู้ที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในวันๆตอนนั้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นที่จุดถ่ายรูปอีกแห่งหนึ่ง ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นห้างสรรพสินค้าหมดเลย ก็มาเดินเล่นได้ถ่ายรูปสวยค่ะ นี่นะคะ The Oculus ก็มีความเป็นแบบ กระดูกไดโนเสาร์อะเนาะ ทั้งข้างในและข้างนอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันด้านนี้ดีไซน์ของเขา นี่แบบนี้นะคะไดโนเสาร์มากๆ ตรงที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของ World Trade Center ตึกคู่ที่ถล่มลงมาช่วงในวันๆนะคะ แล้วก็ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็น museum ที่เข้าไปชมได้ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนลานข้างนอกนะคะจะเป็นน้ำพุสวยมาก แล้วก็จะมีชื่อสลักไว้สำหรับคนที่เสียชีวิตในเหตุการณ์ในวันๆครั้งนั้นนะคะ ตรงนี้เนี่ยเดย์อยู่ที่ downtown หรือว่ามันจะเป็นแบบ business financial district area นะคะ ก็ World Trade ตึกคู่ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตึกที่สำคัญมากๆของการเงินของที่สหรัฐซึ่งคุมทางโลกอยู่เลยนึกออกไหมเพราะว่าเขามีอิทธิพลต่อโลกใบนี้มากการเงินที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นอะไรก็จะอยู่บริเวณนี้หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะคะ ที่เขาเป็นจุด Memorial หรือรำลึกถึงผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนั้นค่ะ นี่นะคะ บางคนเขาก็จะมีการวางดอกไม้เป็นที่ระลึกให้ชื่อของผู้เสียชีวิตนะ ไม่รู้คนที่มาวางเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นญาติ ก็นี่นะคะ คนเสียชีวิตก็จะเยอะมาก ยาวไปถึงนี่ตรงนี้เลย สีดำๆตรงแผงทั้งหมดเป็นชื่อของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้หมดเลยค่ะ มีฝรั่งหล่อมากเลยนะคะ มาถ่ายแบบอยู่หรือเปล่า คือแบบหุ่นแบบ เหมือนเป็นแบบดูนายแบบเลยดูดิ นี่ให้ดูแค่นี้พอนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแอบถ่ายเยอะแล้วเดี๋ยวเขามาเคลมแล้วเราต้องเบลอหน้าเขาอีก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
Hello.
นี่คือรถเพื่อนเดียนะคะที่นิวยอร์กค่ะ And the company is what? What is the company?
W
W
J
J
D
D Exclusive New York.
Exclusives.
What do you does?
Yeah.
What do you sell?
Uh, we design and sell fine jewelry.
Fine jewelry. Okay, we'll check it out later.
Alrighty. All right.
Okay, thanks for picking up.
<laughs> All right.
And we're going to Anita's Gelato
So Anita's Gelato. It's one of the best gelato spots here.
with my friends. Okay, we'll try. And with my friend here.
Alrighty.
อยู่นิวยอร์กนะคะ ก็คิดถึงอาหารไทย แล้วก็อาหารข้างนอกแพงเราก็ทำเองดีกว่าค่ะ วันนี้เราก็มีกับเพื่อนบ้านสาวไทยในนิวยอร์กสองคนนะคะ สวัสดีค่ะน้องเอีย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คนนี้ค่ะ <laughs> คนนี้เจอบ่อยแล้วเซล่านะคะ วันนี้เราทำอะไรกินบอกสิคะเอียม
หมูกระทะค่ะ
นี่ฝีมือคนนี้เลย เด็ดมากแบบ
หมูกระทะยาใจค่ะ
<laughs> นี่จะให้ดูว่ามีอะไรบ้าง หมูกระทะนี่แล้วก็
อุ้ยขอบคุณค่ะ
หมูกระทะนะคะ เรามีมีเตาอันนี้เอาเตานี้มาจากไหนอะ
เผ็ดมาก
import จากไทยแลนด์ป่ะ
Import ค่ะ สั่งในเว็บคนไทยค่ะ
สั่งในเว็บสั่งในเว็บคนไทย โอเค present เลย ภูมิใจเสนอ
ตำผลไม้ค่ะ ใส่กะปิน้ำปลาร้า
อ่า
แล้วก็พริกแห้งค่ะ
เออ หาในไทยยังไม่ได้เลยนะรสเนี้ยอร่อยมาก แล้วก็นี่หมูหมักโดยคนนี้ค่ะ
หมูหมักค่ะ หมักด้วยเม็ดอะไรรากผักชีค่ะ
รากผักชีหอมมาก แล้วก็หมูที่นี่คุณภาพดีเนาะ และแน่นอนนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ฟรีของอเมริกาเนี่ยก็คือการตรวจโควิดฟรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ที พี ซี อาร์ หรือ Antigen Test ซึ่งรถตรวจโควิดนะคะ ก็จะมีตามจุดต่างๆในเมืองเลยค่ะ นี่คนเขาก็จะมาตรวจฟรีกันได้ ตอนนี้นะคะได้อยู่ที่ Bryant Park เป็น park เล็กๆ ใจกลางเมืองนิวยอร์ก ซึ่งตอนนี้เขาจัดเทศกาลคริสต์มาส market ก็คือจะมีแบบว่าร้านค้ามาขายของกินของใช้ของตกแต่งต้นคริสต์มาส แล้วก็มีม้าหมุนให้เด็กๆเล่นนะด้านหลัง แล้วก็ข้างๆเนี่ยยังจะมีไอซ์สเก็ตด้วยเป็นลานไอซ์สเก็ตกลางแจ้งเลย ก็จะหนาวๆกันไปนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ตามหาที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสให้คุณอาอยู่นี่ ก็มีเยอะแยะเลย เขียนชื่อน้องหมาได้ด้วยค่ะ อันนี้นี่ นี่นะคะเราได้วิวดีมากเลยก็จะเป็นมุมกระจกตรงนี้แล้วก็ข้างหลังเป็น Empire State Building นะคะ นี่แล้วก็แมนฮัตตันทั้งหมดเลย อันนี้นะ Empire State นะ แล้วก็ตรงนั้นที่แหลมๆอยู่ด้านหลังเนี่ย จะเรียกว่า One World Trade Center นะ
I just wanna be somebody to someone. Oh, I wanna be somebody to someone. Oh, I never had nobody and no road home. I wanna be somebody to someone.